อ่านนี่ซะสิ
โอะ กองทหารใช้อำนาจทางทหารเกินกว่าเหตุ และจับกุมเอเรนเยเกอร์อย่างไม่เป็นธรรม การตั้งคำถามแก่กองทหารเริ่มปะทุขึ้น
ผู้ที่จะกอบกู้เอลเดียได้ มีแค่เอเรนเท่านั้น
ที่จะปลดปล่อยความแค้นของประชาชนที่ถูกกินได้ มีแค่เยเกอร์เท่านั้น
สำหรับพวกเราแล้ว พลังบรรพบุรุษที่เอเรนมีคือความหวังที่จะขยี้มาเลย์ค่ะ เขามีศักยภาพมากมายถึงขนาดนั้น แถมยังมีพลังบรรพบุรุษสิงสถิตอยู่
เหตุฉุกเฉินครับ เอเรนเยเกอร์แหกคุกใต้ดินหนีไปแล้วครับ
เยอะดีนี่ มีกันกี่คน
นอกจากที่อยู่ตรงนี้ก็ยังมีพรรคพวกที่แฝงตัวอยู่ในกองทหารอีก คนที่จะกอบกู้จักรวรรดิเอลเดียได้ มีแค่นายเท่านั้น เอเรนเยเกอร์